พี่น้องเพื่อนๆ พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคน บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ ตั้งแต่บัดนี้ฝนตก พี่น้อง บ่ได้เข้ามา บักหุ่งข่อยวะ แนม บักหุ่งข่อย ต้นสิโค่นละ ฝนมันตกหลายพี่น้องเพื่อน เบิ่งทางนี้ นี่ ต้นนี้กับอันนี้ มัน พี่น้องเอ้ย นั่นเห็นบ่มันนั่น ไก่มาจ่อกินหมดแล้วนั่น ฮากหุ่งก็สิโค่นละ แต่เอาเสือกมัดไว้ มื้อนี้แต่มีแต่ต้นดกๆ ต้นนี้ก็เป็นเพลี้ยบาดนี้ แต่ว่าก็หน่วยหลายเด้อพี่น้องเพื่อนเด้อย่างมาทางอยู่เนี่ยนะ ฝนตก โอ้ ฝนตกดินผุพังเลย นี่ ต้นนี้ก็ต้นอันนั้น ต้นนี้พี่น้องเนี่ย ต้นทุเรียนข่อย ส่งสีอันนั้นติดฮากส่งสีงาม แต่ว่านี่ฮากบักหุ่งมันอันนี้ละนี่ นี่ พี่น้องเบิ่งติล่ะเนี่ย นี่ นี่ฮากบักหุ่งนี่ เทิงมันเทิงอันนี้วะ คันเอาต้นมันออกนี่บักหุ่งกะโค่นนะ พุ้น แนวบักหุ่งมันบ่มีอันนั้นฮากอันนั้นฝอยพอปานใด แม่นแต่พี่น้องนู่นเพื่อนๆ แนมเพิ่นแนม แนม เอาเสือกมัดไว้ได้ เพิ่นอยู่ได้ซ้ำนี่พี่ ดกดก พุ้น น้องเห็นบ่ อยู่สวนหลังบ้านเด้อจ้าเด้อ ฝนตกรินมันเซาก็เลยย่างเลาะสวนหลังบ้าน จะเห็นอันนั้นเขาไปนำกันอีกพี่น้องเพื่อน ย่างมาทางนี้ก่อน เลาะสวนก่อน ต้นนี้ก็สิไปทางเพิ่นแล้วเลยจ้ะนี่เนี่ย เอ๊ะ เองถึงไปหมดแล้วนี่ แต่ว่าดกดกได้หน่วยเพิ่น เพิ่นสิโค่นแล้วนี่ นี่ คง เมื่อกี้เพิ่นก็เป็นหน่วยอยู่วางนี่นะจ๊ะ นี่เพิ่นเป็นหน่วยอยู่วางนี่ บาดเพิ่นสูงเพิ่นก็ดิ อ่ะ ต้นนั้นก็ดก นี่ก็บอนเด้อจ้าเด้อ ปลูกไว้เพิ่นออก เพิ่นแผ่ อ่อมใส่กบใส่เขียดใส่ปูใส่ปลาใส่หอยเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ แม่ติละต้นน้อยๆ นี่ นี่พี่น้อง ต้นน้อยๆ เพิ่นก็อยากมีอันนั้นได้นั่น แล้วก็เป็นหน่วยคือกันตัวละ เพิ่นก็อยากให้อันคนเฮาได้กินได้อยากเนาะจ้ะเนาะ หน่วยดกเลยจ้ะนี่เพื่อนๆ มาสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งอันนั้น ทางนี้ เลาะสวนหลังบ้าน บ้านมาเบิ่งเขาเบิ่งติละพี่น้องเพื่อนนี่ เบิ่งเขาแน่นี่ เขาคือเป็นแนวนี้ เขานี่แหม เขามีแต่หญ้า พุ้น ตัดออกก็เสียจังได๋ล่ะพี่น้องนะ จะเบิ่งติล่ะ มีแต่ต้นหญ้าขึ้น ฝนบ่ตก เบิ่งแต่น้ำนี่ มีเอาเจาะไอ้แจะนี่ มีบ่หลายจ้ะเพื่อนๆ ย่างเลาะมาทางพี้อีกเนาะจ้ะเนาะ ย่างเลาะมาทางพี้อีก เฮ็ดจั่งใด อยู่นำท่งนำท่าอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาพี่น้องเพื่อนๆ นั่นนี่ นี่ เลาะเบิ่งสวนหลังบ้าน เบิ่งกกบักหุ่ง เบิ่งอันนั้นเบิ่งนี่เนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆ เนาะ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ